ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีลูกค้าไฮโซซูชินะครับสโจนำเสนอ EP 7 นะครับ เราจะขายณตอนนี้ที่ท่านเห็นคลิปวิดีโอนี้อยู่กับพรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับ ขายแค่ เดี๋ยวนี้กับพรุ่งนี้นะครับที่เห็นคลิปนี้อยู่ณตอนนี้นะครับ ราคาแค่ 380 บาทเท่านั้นนะครับ กับแวต7%ของเรานะครับ ดู ซาซิมิ 1 ชุด น้ำจิ้มซีฟู้ดครบเลยนะครับซีอิ๊วหวาน โชยุวาซาบิ โด้งนะครับ2โด้งนะครับ ข้าว 200 กรัม ตับห่านปลาไหลกับซุป 2 แล้วก็ปลาดิบชุดใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เราขายแค่ 380 บาทเท่านั้น ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าเห็นตอนนี้ก็รีบสั่งได้เลย แต่ว่าก็ยังขายพฤหัสพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ EP 7 นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่ง EP 7 ครับผม